มาด้วยรถเบนซ์ไมบัคทะเบียนพร195 กรุงเทพมหานครนะคะเพื่อที่จะรับฟังคำสั่งคดีบังคับโทษของคุณทักษิณชินวัตรนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าศาลนัดหมายในเวลา 10 นาฬิกานั่นเองนะคะซึ่งคุณทักษิณเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับคุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคือเดินทางมาด้วยรถคันเดียวกันนั่งข้างหลังมาด้วยกันนะคะแล้วก็พอคุณทักษิณลงรถคุณแพทองธารก็ลงจากรถคันเดียวกันนะคะส่วนอีกหนึ่งคันที่ตามหลังมาก็จะเป็นคันของคุณพินทองทาชินวัตรคุณากรวงศ์บุตรสาวนะคะมาพร้อมกับคุณณัฐพงศ์คุณากรวงศ์สามีแล้วก็คุณปิฎกสุขสวัสดิ์สามีของคุณแพทองธารนะคะก็เดินทางมาร่วมให้กำลังใจและก็ร่วมเข้ารับฟังในห้องพิจารณาคดีด้วยเช่นกันทันทีที่คุณทักษิณมาถึงเนี่ยนะคะก็ได้ลงจากรถแล้วก็สวัสดีทักทายสื่อมวลชนก่อนเพราะว่ามีสื่อมวลชนจำนวนมากทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติที่มารอทำข่าวนี้กันที่บริเวณด้านหน้าศาลฎีกานะคะและคุณทักษิณเนี่ยก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะวันนี้สวมสูทสีกรมเนคไทสีเหลืองนะคะ